สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเด้อจ้าเด้อจ้าเพื่อนๆจ้ากับมื้อนี้ยายน้องก็พาเพื่อนๆมาเลาะมาส่องเบิ่งน้ำน้ำน้ำหยังคือเก่านี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้ามาเบิ่งว่าน้ำที่เพิ่นมันมันมันขึ้นมาระดับของน้ำน่ะค่ะมันขึ้นมาเยอะมาเยอะกว่าเก่าเลยค่ะมันมันจะขึ้นมาหลายค่ะหลังจากที่ฝนเขากระหน่ำมาสองมื้อสามมื้อค่ะน้ำขึ้นมาเยอะนะคะหลังจากที่น้ำตั้งแต่กี้ก็พู้นล่ะค่ะอยู่ไอ้ระดับน้ำก็จะลงไปลงไปหลายเติบค่ะตอนนี้ขึ้นมาหลายเติบแล้วค่ะซึ่งตรงนี้เพิ่นเพิ่นก็ไถนะคะเพิ่นก็ไถไว้เพิ่นไถไว้เพื่อเพื่อว่าเพิ่นจะเพิ่นจะปลูกเพิ่นจะปลูกผักปลูกหอมอีกครั้งนึงนะคะพอเพิ่นไถแล้วค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้ถามได้คุยกันกับเพิ่นนะคะว่าเอ๊ะเฮาสิสิกล้าเสี่ยงปลูกบ่น้ำมันจะมาบ่เพิ่นก็ว่านั่นล่ะสงสัยคือกันค่ะเพิ่นก็เว้าอยู่ค่ะว่าสงสัยว่าน้ำตรงนี้เอ๊ะมันจะปลูกผักได้บ่น้อค่ะเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นก็สงสัยเพราะว่าหน้านี้มันก็ต้องเสี่ยงนะคะเพราะแต่ว่าถ้าเพิ่นปลูกได้ก็ก็คือไอ้ช่วงช่วงถ้าปลูกช่วงนี้ก็หอมนี่มันจะมีราคาสูงค่ะเพราะว่าก็จะเข้าสู่ไอ้ช่วงที่เพิ่นออกพรรษาไงค่ะจะได้จะได้เก็บช่วงที่ออกพรรษาตรงนั้นแหละค่ะเพิ่นจะได้เก็บกู้ตรงนั้นค่ะบัดนี้เพราะหลังจากที่ไอ้เพิ่นก็เสี่ยงเสี่ยงกับไอ้ระดับน้ำที่จะขึ้นมาล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ล่ะค่ะคือชีวิตของชาวบ้านของเฮาค่ะผู้ที่เพิ่นปลูกผักปลูกมีเพิ่นก็เสี่ยงค่ะเสี่ยงกับน้ำกับหนองจังซี่ล่ะค่ะเพราะว่าอยู่ปลูกอยู่ฝั่งน้ำนะคะปลูกฝั่งน้ำค่ะเพื่อนๆจ๋าปลูกเลาะฝั่งน้ำจังซี่ล่ะค่ะก็ซึ่งเพิ่นก็เคยปลูกไปแล้วค่ะปลูกไปแล้วเก็บกู้ไปแล้วค่ะบัดนี้เพิ่นก็มาเตรียมตีแปลงตีหยังอีกค่ะเตรียมตีแปลงไว้ไว้ถ้าปลูกผักอีกครั้งนึงค่ะซึ่งเพิ่นก็เสี่ยงนะคะเสี่ยงว่าไอ้ฝนเนี่ยมันจะมาช่วงนี้หรือบ่ถ้ามาอีกหรือบ่ถ้าฝนมาเติมอีกก็คือคือช่วงล่างๆเนี่ยจะจะบ่ได้เลยค่ะจะได้ได้อยู่ค่ะข้างบนเพิ่นก็ว่ามันมันก็อาจจะคุ้มอยู่ค่ะเพราะว่ามันมันถ้าปลูกช่วงนี้ก็ไปก็จะไปซบกันกับช่วงออกพรรษาพอดีค่ะเพื่อนๆจ๋าผักผักจะได้เก็บกู้ช่วงออกพรรษาค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากออกพรรษาแล้วก็จะเป็นไอ้ช่วงของเดือนลอยกระทงนะคะออกพรรษาแล้วก็จะเป็นลอยกระทงนั่นแหละค่ะผักผักช่วงมื้อนี้นี่ช่วงที่มันเป็นงานเป็นการอันนั้นอันนี้นี่เพิ่นมันจะมีราคามีราคาแพงนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ซึ่งมื้อนี้ก็ยายน้องกับพาเพื่อนๆเอามาส่องเบิ่งตรงนี้นะคะตรงที่เพิ่นจะปลูกผักนะคะเพื่อนๆจ๋ามาเบิ่งว่าเพิ่นจะปลูกได้บ่เฮาก็ลุ้นกันไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะปลูกผักได้บ่ก็เดี๋ยวถ้าเพิ่นปลูกได้หรือเพิ่นจังไดเพิ่นเฮ็ดจังไดก็ยายน้องก็จะมาส่องสู่ให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าก็ซึ่งตอนนี้เฮาก็มาส่องระดับน้ำไปเบิ่งน้ำเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะว่าน้ำเพิ่นขึ้นเยอะขึ้นหน่อยส่ำใดค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็มีโอกาสจะพาเพื่อนๆเฮามาย่างมาย่างเลาะเบิ่งก็ซึ่งหม้องที่ยายน้องมาตรงนี้ก็คือมาตรงไอ้โฮมสเตย์ของ พี่ชายล่ะค่ะนี่ค่ะซึ่งระดับน้ำแต่ถ้ามันขึ้นมามาจริงๆนะคะระดับน้ำตรงบันไดตรงบันไดที่เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยค่ะนี่นี่เป็นบันไดนะคะเนาะเป็นบันไดค่ะไอ้น้ำมันจะท่วมท่วมบันไดขึ้นมาเนี่ยท่วมขึ้นมาถึงถึงสั้นสั้นระดับสองเนี่ยค่ะระดับสองนี่จะขึ้นระดับที่สองที่สามของเพิ่นเนี่ยค่ะระดับระดับที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋ามันก็คือเด็กน้อยจะสามารถเอาไอ้ไอ้ไอ้ห่วงยางหรือเอาหยังมาเล่นเล่นตรงนี้ได้ค่ะเล่นน้ำเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะค่ะซึ่งก็ก็รอเบิ่งว่าปีนี้มันมันก็สิบ่ขึ้นมาถึงดอกค่ะมันก็สิบ่ขึ้นมาถึงตามปกติตะกี้ค่ะตะกี้เนาะค่ะมันขึ้นมาจั่งซี้ก็ยายน้องก็ไอ้ไอ้เคยเคยมางมหอยมาเก็บมาจับหอยมาเก็บหอยอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงเลาะเสาเสาเสาตรงตรงเสาเพราะว่าน้ำมันขึ้นมามันมันมันขึ้นถึงพื้นนะคะขึ้นถึงพื้นตรงนี้ค่ะก็ก็ซึ่งก็กั้นระดับน้ำก็เห็นอยู่ค่ะเห็นระดับน้ำเก่าค่ะก็เห็นอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋านั่นล่ะมันก็ก็จะต่ำจากพื้นไปประมาณจักศอกนึงเนี่ยค่ะประมาณจักศอกนึงนะคะที่น้ำขึ้นมาก็ซึ่งก็ยายน้องก็เคยลงไปแล้วมันลึกอย่างขนาดเลยลงไปตรงนี้ค่ะก็น่ากลัวค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะ <laughs> ยายน้องเคยลงก็น่ากลัวอย่างขนาดเลยค่ะยายน้องลงตรงนี้โอ้โหกลัวน้ำย้านน้ำเพราะว่าน้ำมันลึกอีหลีค่ะตอนนั้นลึกลึกก็ต้องใส่ไอ้ห่วงยางเข้าไปนำใส่ห่วงยางไปนำเพราะว่าเราบ่มีเสื้อชูชีพนะคะบ่เคยบ่เคยซื้อค่ะเพราะว่าก็บ่คิดว่าสิลงเล่นน้ำเล่นหยังนะคะอ่าก็จะใส่ห่วงยางห่วงยางห่วงยางไอ้ไอ้แถวบ้านยายน้องก็บ่แม่นห่วงยางหมู่เป็นสีๆคือของเด็กน้อยเด้อค่ะเด้อเด็กน้อยเขาเล่นเป็นสีๆก็ใส่ใส่ยางไอ้รถน่ะค่ะยางรถ <laughs> ยางรถสิบล้อนะคะยางรถสิบล้อเพิ่นมันก็ยางใหญ่เนาะค่ะเนาะยางใหญ่อ่ายางรถสิบล้อมันก็ก็จะใหญ่นะค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าเวลาเพิ่นสูบก็จั่งซี้ก็ใหญ่โอ่งโลงว่าต่อก็สามารถที่เราสิอันอันนี้ได้นะคะสิสามารถลอยไปไปนำน้ำโดยเราเกาะห่วงยางตัวนั้นน่ะค่ะเกาะได้สบายล่ะค่ะเอ่อความปลอดภัยเราอยู่อยู่ตรงยางตรงนั้นนะคะเพื่อนๆจ๋าอะไร <laughs> ค่ะเพื่อนๆค่ะยายน้องก็มาส่องให้เพื่อนๆเราเบิ่งนะคะมาตรงนี้นะคะมาส่องเบิ่งว่าระดับน้ำแต่ก่อนมันเคยเคยเคยขึ้นตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเคยระดับน้ำมันเคยขึ้นมาถึงตรงนี้อีหลีค่ะขึ้นมาตรงตรงคือคือลงจากพื้นลงจากพื้นเสาแรกที่เห็นอยู่นี่ค่ะเสาแรกก็ประมาณศอกศอกหนึ่งนะคะศอกหนึ่งเสาแรกที่น้ำขึ้นมาค่ะอะไรคำว่าศอกหนึ่งของอันนี้มันก็จะอยู่อยู่ระดับพื้นของทางนี้พอดีนะคะอยู่ระดับพื้นของทางไอ้เสาเสาโตเพียค่ะโตไอ้ไอ้สุดโตสุดด้าน ด้านทางไอ้ไอ้ไอ้ซ้ายมือเฮาเนี่ยค่ะด้านด้านนี้แหละค่ะมันก็คือคือระดับมันจะอยู่พื้นตรงนี้พอดีค่ะเพื่อนๆจ๋าอะไรโอ้ยกับม่วนค่ะม่วนพวกนักท่องเที่ยวเพิ่นมักมากค่ะถ้าถ้าหนานะถ้าน้ำขึ้นขนาดนั้นก็นักท่องเที่ยวมาเยอะค่ะเพิ่นมาก็ซึ่งบางครั้งก็พี่ชายเพิ่นก็รับแขกบางครั้งมันก็บ่รับเพราะสาเหตุที่บ่รับก็คือเวลาลูกหลานมาหลายๆค่ะก็คือพากันมาเล่นกันตรงนี้ค่ะมาเล่นมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำกันตรงนี้ค่ะผู้ที่เพิ่นไอ้ไอ้ก็ซึ่งกับน้อง น้องเขยเนาะค่ะเพิ่นก็ไปซื้อเรือโบ๊ทที่บัดเนี่ยเพิ่นซื้อเรือโบ๊ทมาลอยไว้อันนี้เพิ่นก็ลามลามไว้กับเสาเนี่ยเนาะค่ะเนาะขี่ขี่ขี่เรืออยู่ตามตามบริเวณนี้ค่ะขี่เรือโบ๊ทเรือโบ๊ทเพิ่นเรือโบ๊ทอันอิหยังก็โบ๊ทไอ้ อันคือกล้วยเห็นไหม <laughs> ยายน้องเอิ้นกล้วย เอิ้นเรียกกล้วยอะเนาะคือคือนั่นล่ะเด็กน้อยก็จะขี่เล่นอยู่แถวนี้ล่ะขี่เล่นซื่อๆเด้อค่ะบ่บ่มีเรือลากเรือจูงนะคะบัดนี้ก็ไอ้ ยามเพิ่นล่องแพเนาะค่ะยามเพิ่นล่องแพเพิ่นจะล่องแพมาแต่พู้นแต่หน้าเขื่อนหมดเลยค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าพู้นทางพุ่นล่ะค่ะทางหน้าเขื่อนเดี๋ยวยายน้องซอกให้เพื่อนๆนะเบิ่งนะคะทางหน้าเขื่อนมันมัน อ่ามันจะอยู่มันจะอยู่ไปทางพุ่นค่ะทางหน้าเขื่อนเด้อค่ะเด้อ ซึ่งก็ยายน้องก็ยังบ่มีโอกาสที่จะไปถ่ายทำหน้าเขื่อนให้เพื่อนๆนะเบิ่งอยู่โอ้ยเนาะก็สิขี่รถมอไซค์เจ้าของไปก็ไกลเติบเด้อค่ะเพราะว่าเฮาตีต้องต้องขี่โค้งขี่โค้งอ้อมอ้อมเขื่อนตัวนี้ค่ะมันไกลเติบเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าพุ่นละหน้าเขื่อนอยู่ทางพุ่นค่ะเพื่อนๆจ๋านี่มันก็จะบังตรงเกาะนี่นิดนึงนะคะบังตรงเกาะนี่แหละค่ะหน้าเขื่อนค่ะมันบังตรงเกาะนี่นะคะหน้าเขื่อนนี่นี่มันจะบังบังตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า บังตรงเกาะนี่ค่ะ หน้าเขื่อนจะอยู่ทางพุ่นหน้าเขื่อนนี่เพิ่นก็จะมีเพิ่นก็จะทำเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวค่ะสำหรับหน้าหน้าการหน้างานนะคะก็ก็จะมีพวกร้านอาหารร้านอาหารเพิ่นก็จะเน้นไปเรื่องปลานะคะไปเน้นไปเรื่องปลาปลามากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะค่ะสำหรับร้านอาหารเพิ่นจะมีมีมีทุกสิ่งทุกอย่างคือกันค่ะมีร้านอาหารมีหยังกินแบบแบบว่า ไอ้สถานที่ท่องเที่ยว เพิ่นจะเฮ็ดแบบธรรมชาติอีหลีค่ะอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงหน้าเขื่อนซึ่งยายน้องก็เฮ็ดจังได๋จังสิมีโอกาสได้ไปถ่ายทำเพราะว่ายายน้องต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะคะขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมอ้อมไปเพียค่ะอ้อมอ้อมไกลอยู่ค่ะอ้อมเตี่ย ต้องอ้อมไปเพีย ต้องอ้อมเขื่อนนะคะอ้อมเขื่อนพุ่นล่ะไปทางเพีย บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะที่ยายน้องสิอ้อมมาไกลเติบค่ะไกลออกจากบ้านยายน้องนี่แต่ถ้าตามมองตานี่มันบ่ไกลสมัยตะกี้นะคะเพื่อนๆจ๋าย่างย่างขามตรงนี้ก็ย่างขามแบบแบบง่ายๆล่ะค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะยายน้องต้องขี่อ้อมไปพุ่นล่ะค่ะอ้อมไปทางพุ่นล่ะอ้อมไปทางตไอ้ อ้อมไปทางหัวเขื่อนไปทางเลาะเลาะภูเขาลูกนั่นค่ะภูเขาลูกนั่นนะคะก็สิอ้อมไปเลาะไปจังซี่ล่ะค่ะเลาะไปเลาะเลาะภูตรงนั่นล่ะค่ะไปไปตามเลาะตีนตีนภูที่เฮาเหลียวเห็นนะคะแต่ตรงนี้มันก็บ่ค่อยเห็นล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นหมอกค่ะมันเป็นหมอกแล้วค่ะมันเป็นค่ะก็ขี่อ้อมไปพุ่นล่ะอ้อมไป อ้อมไปซึ่งไอ้ ไอ้ อบตอบตของ ตำบลบ้านเก่ายาดีตำบลของบ้านยายน้องเนี่ยค่ะคืออบตตำบลบ้านเก่ายาดีเป็นหยังค่อยจะค่อยเอิ้นว่าตำบลบ้านเก่ายาดีเนาะค่ะเนาะเก่ายาดีก็เป็นบ้านของบ้านเก่าบ้านแก่ของปูปู ยาปูปูด้วงยาดีค่ะที่ยายน้องเคยไปไปกราบไปไหว้เพิ่นยามเดือนสามยามเดือนสามนะคะเพิ่นจะทำบุญทำบุญเดือนสามโอ้ไอไอท้องฟ้ามื้อนี้ก็ฟ้าบ่เปิดนะคะฟ้าบ่เปิดค่ะก็เป็นขมุกขมัว ค่ะเป็นขีฟ้าเป็นนี่เยอะค่ะดำมืดค่ะดำมืดค่ะเพื่อนๆจ้ากับมืดกับยายน้องก็มาถ่ายแบบมืดๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆถ้าสมัยตะกี้มันจะมีทางเลยค่ะทางยางย่างลัดไปตรงหน้าเขื่อนนี่แหละค่ะเนี่ยย่างไปตรงนี้ค่ะ ย่างย่างไปตรง ไอ้ไอ้ล้อไอ้ กระช่างที่เขาเห็นล่ะค่ะหนทางมันจะไปตรงนั้นกันแล้วก็จะข้ามจะข้ามไอ้ไอ้ไอ้น้ำ ที่ที่ยายน้องเคยบอกให้ฟังว่ามันมันมันจะเป็นคลองน้ำปะเท้านะคะคลองน้ำปะเท้าตรงนั้นที่ที่ที่ ที่แบ่งที่แบ่งกันที่แบ่งกันกับไอ้อำเภอเมืองนะคะที่แบ่งกันกับอำเภอเมืองคืออำเภอเมือง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิจะแบ่งค่ะแบ่งตรงนั้นแต่เป็นขึ้นตำบลท่าหินโงมนะคะท่าหินโงม ท่าหินโงมค่ะอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งทั้งนั้นท่าหินโงมแล้วก็ไอ้ ตำบล ไอ้ ทรัพย์สีทองนะคะทั้งนั้นจะมีสองตำบลนะคะฝั่งน้ำทั้งนั้นฝั่งไอ้ฝากฝั่งทางไอ้ ไอ้ลำปะเท้าทั้งนั้นค่ะจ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 ะมีอยู่สองตำบลคือตำบล ท่าหินโงมแล้วก็ตำบลทรัพย์สีทองนะคะเพื่อนๆจ้านั่นแหละไอ้สองตำบลอยู่ฝั่งนั้นอยู่ฝั่งนี้จะมีสองอีกสองตำบลนะคะก็คือตำบล บ้านเก่าย่าดีค่ะตำบลท่ามะไฟหวานค่ะสองตำบลฝั่งนี้ค่ะซึ่งจะขึ้นอำเภอเจียงค้อนะคะแต่ว่าตำบลไอ้ไอ้ ท่าหินโงมนี่เพิ่นจะขึ้นอำเภอเมืองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเพิ่นก็ไกลเมืองชัยภูมิอยู่ดอกค่ะแต่ว่ามันขึ้นขึ้นมาจังซั่นมามามาจังซั่นตั้งแต่สมัยยายน้องขึ้นมาอยู่อยู่บนเขานี่ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะตำบลทรัพย์สีทองนี่เพิ่นจะขึ้นทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะคะอำเภอเกษตรสมบูรณ์ซึ่งก็อยู่ฝั่งไอ้อยู่คนละฝั่งน้ำลำปะเท้าค่ะค่ะหลังจากตะกี้ก็สิย่างย่างหากันได้ค่ะย่างย่างไปตรงนี้ค่ะตรงช่องช่องที่มองเห็นตรงฟ้ามืดๆนี่แหละค่ะตรงไอ้ไอ้ ที่ฟ้ามืดๆนี่แหละค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะย่างย่างจะย่างไปตรงนี้ค่ะจะข้าม ข้ามไปตรงตรงเป็นช่องตรงเนี้ย ซึ่ง ช่องตรงนี้ก็คือก็จะมองเห็นมันมันก็จะเป็นเป็นเป็นสันเขื่อนนะคะเป็นสันเขื่อนอยู่ตรงนั้นจะมองเห็นฝั่งตรงนี้นิดนึงยามคืนยังสิเห็นเพราะว่าเพิ่นจะเปิดแสงไฟสันเขื่อนนะคะเพื่อนๆจ้าซึ่งประวัติการเฮ็ดสันเขื่อนเฮ็ดเขื่อนตรงนี้ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็เคยไปเฮ็ดไปทำถ้ายายน้องได้ไปถ่ายทำตรงนั้นยายน้องก็สิเว้าเรื่องประวัติเก่าๆให้ฟังนะคะว่าสาเหตุที่เพิ่นมาเฮ็ดเขื่อนตรงนี้มันเป็นจังไดมันเป็นจังไดนะคะนะคะเพราะว่าตอนนี้ยายน้องยังบ่ทันมีโอกาสไปค่ะค่ะถ้ามีโอกาสก็ยายน้องก็จะไปไปซ่องก็อาจจะไปช่วง ช่วงที่เพิ่นมีงานเทศกาลต่างๆนะคะ ค่ะยายน้องก็จะไปจะพาเพื่อนๆนะไปเบิ่งตรงนั้นอยู่ตอนที่เป็นเพิ่นเป็นเทศกาลเพราะยายน้องก็จะมีรถก็จะได้พาลูกให้ลูกพาไปจังซี่ค่ะจะจะมีรถไปไปถ่ายทำให้เพิ่นค่ะซึ่งก็ลูกหลาน เวลาเพิ่นเปิดงานเปิดหยังเพิ่นก็จะเอาเอาคนในตำบลบ้านเก่าเฮาเนี่ยค่ะหมู่บ้านละ ไอ้ เก้าคนสิบคนจังซี่ค่ะเอามารวมๆกันเพิ่นก็จะไปลำลำเปิดงานเพิ่นก็จะมีงานมีหยังกันอยู่ซั่นล่ะค่ะค่ะเดี๋ยวถ้าถึงถึงหน้างาน ก็ เดี๋ยวยายน้องก็สิ พาเพื่อนๆไปส่องตรงนั้นอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ซึ่งซึ่งช่วงนี้ก็ยายน้องก็ยังบ่ทันอยากไปเพราะว่าถ้าไปก็คือลำบากในการไปของยายน้องมันไปไกลค่ะเพื่อนๆจ๋าคำว่าไกลน่ะคือไกลคือความอ้อมของมันมาเลยไกลค่ะแต่ถ้าเฮาขี่เรือนี่แป๊บเดียวมันจะฮอดค่ะพอมันลัดมันลัดพอดีสมัยตะกี้มันย่างค่ะย่างหม้องตรงที่เพิ่นตั้งสันเขื่อนขึ้นสมัยตะกี้เฮาเอิ้นคลองคลองสาม เฮาจะเอิ้นคลองสามเป็นหยังจั่งว่าเอิ้นคลองหนึ่งคลองสองคลองสามก็เพราะว่าเฮาข้ามคลองข้ามคลองข้ามห้วยข้ามห้วยห้วยลำปะทาวนะคะข้ามเที่ยหนึ่งแล้วก็ข้ามคือมันตามธรรมดาห้วยคลองมันจะคดเนาะค่ะคดคดเคี้ยวคดเคี้ยวหม้องหั้นหม้องนี้เฮาข้ามเทื่อหนึ่งเฮาจะเอิ้นคลองหนึ่งข้ามเทื่อสองเอิ้นคลองสองข้ามเทื่อสามเฮาเอิ้นคลองสามนะคะนั่นล่ะคือการข้ามข้ามเพิ่นจะเฮ็ดเป็นขัวเนาะตะกี้เนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นขัวแบบว่าเอา เอาไม้เป็นต้นนะคะไม้เป็นต้น ไม้เป็นต้นน่ะเพิ่น เพิ่นจะเพิ่นก็บ่รู้ว่าสมัยเก่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดกันก็คือไม้เป็นต้นน่ะค่ะซึ่งยายน้องก็เคยก็เคยย่างข้ามข้ามขัวตรงนี้ที่ที่เพิ่นเอิ้นว่าขัวว่าขัวน่ะค่ะ สำหรับเมืองลาวเพิ่นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าขัวเนาะค่ะทางเมืองลาวเพิ่นเอิ้นขัวบ้านบ้านเฮาก็เอิ้นขัวคือกันข้ามขัวเพิ่นก็เอิ้นข้ามขัวก็เพราะว่าถ้าขัวของของของเมืองไทยเฮาก็คือขอนคือขอนไม้ค่ะขอนไม้อ่าถ้าขัวของเมืองเมืองเมืองลาวเพิ่นก็คือสะพานนะคะสะพานเพิ่นจะเอิ้นขวาขัวเพิ่นเอิ้นขัวค่ะคือสะพานนะคะแต่ว่าของเฮาสะพานก็คือสะพานแต่ทางเฮาขัวก็คือขัวก็คือใส่ขอนไม้ใส่ขอนไม้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงข้าม ข้ามก็ใส่ขอนไม้เพียงสองขอนเท่านั้นเด้อค่ะ สองขอน ไอ้ไอ้วางพาดจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ค่ะค่ะเพิ่นปั๊มต้นไม้เพิ่นสิปั๊มต้นไม้ใหญ่นะคะพาด สามารถย่างขวมได้ค่ะย่างขวมขัวได้ถ้าเวลาน้ำมาน้ำแห้งๆมาจั่งซี้มันมันมันก็จะต้านทานน้ำได้จั่งใดล่ะค่ะต้านทานน้ำไอ้ ไอ้น้ำห้วย ห้วยลำปะทาวนี่ค่ะเพิ่นเอิ้นลำปะทาวลำปะทาวซึ่งก็มันก็จะโง่ คดโค้งไปเรื่อยๆไปพู้นล่ะก็ขึ้นไปทางทางไอ้เขาทางต้นเขา ไอ้ไอ้ทางพู้นล่ะค่ะ ให้ว่ามันมันมันจะไปน้ำน้ำน้ำแนวเขานี่แหละค่ะไปน้ำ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 แนวเขาน้ำเทิงเขาเฮาเนี่ยค่ะนั่นแหละคือคลองห้วยคลองน้ำนี่เพิ่นว่าอึดน้ำให้ขึ้นภูนี่แหละค่ะเพื่อนๆคือคำคำโบราณเก่าที่พี่น้องที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นพาว่าเนาะค่ะเนาะคันถ้าเฮาอึดน้ำให้ขึ้นภูนี่แหละแต่กี้ยายน้องเป็นเด็กน้อยยายน้องยังว่าอยู่เอ้า ขึ้นภูจังไดน้ำจังไดจังสิไปอยู่เทิงภูอืม มันก็คันแม่นอยู่ก็สิบวกตองลองแตงแลงยามหน้าฝนมันก็สิอยู่นำ ไอ้ไอ้บวกหินบวกหยังเนาะยายน้องคิดนะยายน้องเคยเถียงเพิ่นมันเถอะเคยเถียงเพิ่นมันบ่แม่นบัดขึ้นมาแล้วมันมันมันมีคลองค่ะมันมีคลองคลองห้วยคลองน้ำค่ะ ไหลซึ่งน้ำตรงนี้มันก็ไหลไปทางบนล่ะค่ะทางทางน้ำน้ำตกตาดโตนนะคะ จะลงไปน้ำตกตาดโตนลงไปหาแม่น้ำชี ค่ะ สำหรับสายน้ำตัวนี้นะคะก็ ปลายน้ำของมันคือลงไปไปสมทบกับแม่น้ำชีค่ะเพื่อนๆจ้าแม่น้ำชีอยู่จังหวัดชัยภูมิตำทางไอ้ไอ้อำเภอชีล่องเอียงเพิ่นนั่นล่ะค่ะนั่นล่ะค่ะมันจะไปทางพุ่นค่ะทางจังหวัดชัยภูมิเฮานะคะคือแม่น้ำชีซึ่งก็เป็นน้ำสายใหญ่เป็นน้ำสาย แบบว่าสายเส้นเลือดของ จังหวัดชัยภูมิเลยล่ะค่ะแม่น้ำชีนะคะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละค่ะซึ่งก็เทิงเขาเฮานี่กัน เพิ่นก็มาจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะค่ะก็น่าเที่ยวน่าดูนะคะซึ่งค่ะตรงเขื่อนนี่ที่ยายน้องเว้าให้ฟังก็คือ เพิ่นไอ้หน้าเทศกาลก็เพิ่นก็มีการล่องเรือนะคะ แม้แม้กระทั่งซุมื้อนี้เพิ่นก็มีนะคะเรือเพิ่นจะมีเรือเรือสำหรับล่องแต่เพิ่นเพิ่นจะมีของพวกหน่วยงานของไอ้ ของอบต.เพิ่นค่ะหน่วยงานของอบต.ที่เพิ่นจะมีเรือตรงนั้นซึ่งเพิ่นก็บ่ได้อนุญาตให้ให้ ให้เอกชนเฮ็ดค่ะเพิ่นบ่ได้อนุญาตค่ะเพิ่นจะเอาเป็นหน่วยงานของอบต.นะคะเป็นเป็นเรือ โอ้ยบ่แม่นเรือเป็นแพค่ะเออแพแพยายน้องเอิ้นผิดอ่าเป็นแพค่ะแพ แพสำหรับไอ้นักท่องเที่ยวเพิ่นล่องแพเพิ่นจะล่องล่องมาตาม ตามไอ้ไอ้ไอ้ ร่องน้ำลึกนะคะเพิ่นจะมานั่นร่องน้ำลึกที่เอิ้นว่าร่องน้ำลึกก็คือร่องของ ของน้ำลำปะทาวนะคะคือร่องน้ำลึกถ้าถ้าหน้านี่แล้วค่ะถ้าน้ำขึ้นมาคักๆบัดนี้บ่ได้ไปแล้วค่ะน้ำน้ำร่องน้ำลึกเพิ่นจะมานี่แหละค่ะมาจอดตรงนี้แหละค่ะ ค่ะเพิ่นจะมาตรงนี้เพิ่นจะพาพากันมาเที่ยวมาหยังพวกยายน้องก็มาส่องเบิ่งเพิ่นค่ะซึ่งก็บ่ ก็บ่บ่คิดว่าจะหาไอ้สินค้ามาค้ามาขายหยังหรอกค่ะก็เพียงแต่มาเล่นมาหยังมาส่องเบิ่งเพิ่นเพิ่นมาร้องรำทำเพลงเพิ่นเล่นมานำนำแพเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งเพิ่นเต้นเพิ่นเล่นเพิ่นรำเพิ่นม่วนกันในแพมาค่ะนี่เพิ่นก็จะมาจอดขึ้นมาพัก ขึ้นมาพักมานั่งเล่นอยู่ไอ้ไอ้ไอ้ นี่ล่ะค่ะนี่นี่อยู่เทิงศาลาของอ้ายตรงนี้นะคะ ซึ่งเพิ่นก็ขอขอมาแวะค่ะขอมาแวะค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาแวะกันตรงนี้ค่ะมาเล่นมานี่ค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นเปิดจ๋าที่ยายน้องว่าหน้าน้ำมาคักๆมันมันมันมาถึงตรงนี้อีหลีค่ะซึ่งแพเพิ่นก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้ เข้ามาตรงนี้ได้ค่ะแพค่ะเพิ่นจะเข้ามาแล้วก็ไอ้นักท่องเที่ยวเพิ่นเพิ่นก็จะแวะขึ้นมาเล่นมาหยังแต่ก็ซึ่งก็ ก็คือยายน้องก็บ่มีหัวการค้าอีหยังพอที่สิมาค้ามาขายอีหยังนำฝั่งนำหยังคือคือมันเพิ่นจะมีแต่แค่หน้าเทศกาลน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าสาเหตุที่เพิ่นบ่มาตั้งไอ้ไอ้ร้านค้าร้านขายกันอยู่แถวฝั่งนี่ก็เพราะว่านั่นแหละค่ะมันมันมันจะมีแต่แค่หน้าเทศกาลถ้าหน้าปกติจั่งซี้เพิ่นก็คือน้ำมันก็ลดเพิ่นก็บ่บ่ค่อยมาค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาจั่งซี้เพิ่นก็พู้นล่ะเพิ่นก็ไปทางไอ้ทางครัวอิหยังเพิ่นเอิ้นทางท่องเที่ยวทางพู้นล่ะครัวกีรติอิหยังของเพิ่นล่ะค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็บ่ค่อยบ่ค่อยไปดอกค่ะก็ไปก็เคยไปเคยไปอยู่ค่ะก็เคยไปอยู่ไปกินไปกินปูกินปลาซึ่งเพิ่นก็จะจับปลาแบบแบบสดๆแล้วก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดเพิ่นเพิ่นจะบ่มีใช้คำว่าปลาค้างคืนปลาถังน้ำแข็งนะคะเพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นจะเพิ่นจะมีกระชังแบบนี้ล่ะค่ะเนี่ยเฮ็ดกระชังแบบแบบเลาะเลาะเลาะไอ้นี่ยายน้องจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นจะเอากระชังเพิ่นขังปลาไว้สำหรับไอ้เขื่อนใต้เพิ่นเอิ้นเขื่อนใต้นะคะเพราะมันจะมีเขื่อนสองโตเขื่อนสองโตสำหรับรองรับเขื่อนนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นเขื่อนบนนะคะที่ที่ยายน้องอยู่เนี่ยค่ะเพิ่นจะเอิ้นว่าเขื่อนบนนะคะช่างค่ะซึ่งเพิ่นก็จะเฮ็ดไอ้เขื่อนเพิ่นจะเฮ็ดเขื่อนไอ้ใต้ไว้ถ้ารองรับไว้รองรับน้ำน้ำตรงเขื่อนบนนี่ค่ะรับรับไอ้น้ำน้ำเขื่อนบนของยายน้องนี่เพิ่นจะเอาลงทางตำบลเพิ่นจะเอาลงตรงไอ้ไอ้อุโมงค์นะคะอุโมงค์อุโมงค์เพิ่นจะเอาลงตำบลไอ้นาหนองทมนะคะนาหนองทมทางหมู่บ้านนาแก่บ้านนางทมข้างล่างล่างเขาเพื่อเอาน้ำนี่ไปทำการเกษตรนะคะไปทำการเกษตรหรือก็ไปซอยพวกชาวนาเพิ่นอยู่ข้างล่างนะคะน้ำตรงนี้ค่ะน้ำตรงนี้ค่ะแต่ว่าน้ำเขื่อนน้ำเขื่อนใต้ค่ะไอ้ซึ่งซึ่งน้ำเขื่อนบนนี่เพิ่นก็เพิ่นก็จะปั่นไฟฟ้าอีกนำคือกันนะคะสำหรับไฟฟ้าค่ะเพิ่นก็อยู่อยู่กับเขื่อนบนซึ่งก็ก็ซึ่งซึ่งใช้ใช้อยู่สองไอ้ไอ้สองอย่างของที่เพิ่นใช้ค่ะคือคือระบบระบบการไฟฟ้าอยู่กับน้ำน้ำเขื่อนบนน้ำเขื่อนใต้เป็นที่รองรับค่ะเป็นที่รองรับของของน้ำเขื่อนบนถ้าน้ำเขื่อนบนมันล้นเพิ่นจะปล่อยลงลงเขื่อนใต้นะคะเขื่อนใต้เพิ่นก็จะสามารถปล่อยลงไปทางพุ่นล่ะค่ะลงลงไปซอยทางไอ้น้ำตกค่ะเพิ่นจะปล่อยทางน้ำตกตาดโตนนะคะเพื่อนๆจ๋านั่นคือทางน้ำของของภูเขาลูกนี่ซึ่งกับภูเขาของบ้านบ้านยายน้องอันนี้แหละค่ะที่ค่ะโอ้อากาศมื้อนี้ก็ขมุกขมัวเนาะค่ะภาพก็บ่แจ่มบ่ใสแต่ก็ก็ยายน้องก็อุตส่าห์มาเฮ็ดมาทำเพื่อไอ้อยากเว้าอยากกล่าวให้เพื่อนๆเฮาฟังนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำเบิ่งเขื่อนค่ะมาเบิ่งน้ำน้ำขึ้นน้ำหยังค่ะซึ่งยายน้องก็บ่ได้บ่ได้ย่างลงไปเลาะฝั่งนะคะเพราะว่าถ้าย่างลงไปอีกก็สิทุลักทุเลหลายเติบค่ะเพราะว่า มันมันตรงป่าป่าที่เฮาเหลียวเห็นเนี่ยค่ะป่ามันรกนะคะมันรกบัดนี้น้ำก็ท่วมขึ้นมาแล้วค่ะมันค่ะเฮาก็ย่างบ่ได้ค่ะเพราะว่าป่าป่าตรงนี้ก็ก็คือป่าหญ้ามันก็บ่ทันตายแม่นตายก็ลงบ่ได้ค่ะเพราะมันเป็นน้ำไม้อันนี้มันเป็นน้ำค่ะไม้ยะลาบนะคะไม้ไม้ยะลาบไม้ยะลาบยักษ์นะคะมันเอิ้นไม้ยะลาบยักษ์มันเป็นหนามนะคะเนี่ยป่าป่าตรงมื้อนี้นะคะนี่ไม้ยะลาบยักษ์นะคะเพื่อนๆจ๋าที่ยายน้องส่งให้ส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะน้ำก็ก็ก็กำลังท่วมพุ่นล่ะไม้ยะลาบยักษ์นะคะมันงามมันเป็นหนามค่ะเป็นป่าหนามค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นจะเป็นหนามก็คือกันกับไม้ยะลาบไอ้น้อยๆเฮาที่ที่ที่สีแดงๆนี่ยังอยู่เลาะไอ้อยู่น้ำพื้นน้ำหยังเฮาเนี่ยค่ะตัวนั้นไม้ยะลาบน้อยอะค่ะที่เฮาไปจับไปหยังใบเพิ่นก็สิยุบลงนะคะเพิ่นเอิ้นอันตัวนั้นไม้ยะลาบแดงนะคะไม้ยะลาบแดงหรือไม้ยะลาบน้อยค่ะแต่ว่าอีตัวนี้นี่เป็นไม้ยะลาบใหญ่ค่ะไม้ยะลาบใหญ่ไม้ยะลาบยักษ์ก็บ่รู้ว่าพันธุ์มันมาแต่ไสสมัยตะกี้มันบ่มีเลยค่ะสมัยตะกี้บ่มีค่ะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้ก็บ่รู้ว่ามันมาได้จังไดมันมาแต่ไสพืชพันธุ์ไอ้ไอ้ไอ้พันธุ์ไม้ยะลาบตรงนี้ค่ะบ่รู้เลยเดี๋ยวนี้แพร่พันธุ์ไปขยายไปน้ำไอ้ในขอบเขื่อนเนี่ยค่ะน้ำขอบเขื่อนแล้วก็ขยายมาจนว่าจะฮอดไอ้ไอ้ทางไปบ้านของทางไอ้เลาะหน้าบ้านยายน้องพร้อมน่ะมันแพร่พันธุ์ไปค่ะเพราะมันเป็นหมากพร้อมมันจะมีหมากหมากเม็ดเล็กๆน่ะซึ่งนกหนูปูปีกมันก็จะกินเนาะค่ะหรือมันจะคาบไปแล้วบางครั้งเวลามันแตกมันก็ดีดมันฟงออกไปนะเวลาแดดๆนะมันแตกมันจะฟงไปเลยอันทหมากอันเนี้ยสำหรับหมากไม้ยะลาบนะค่ะซึ่งค่ะอยู่แถวๆเลาะเลาะน้ำยายน้องจะมีแต่ไม้ยะลาบน้อยนะคะซึ่งเพิ่นก็ตัดแล้วนะคะเนี่ยเพิ่นตัดแล้วอยู่เลาะนี่ก็ไม้ยะลาบนะคะเนี่ยไม้ยะลาบไอ้ยักษ์นะคะเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาแต่เพิ่นก็ตัดเรื่อยค่ะเพราะว่ามันเพราะว่าไอ้พี่ชายเพิ่นอยู่ตรงนี้ค่ะเพิ่นก็มันก็สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ปล่อยให้รกคือว่าล่ะเพิ่นก็จะตัดไว้ตัดไว้นะคะเนี่ยเนี่ยตัดไว้มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นคือเก่าก็ซึ่งหากเพิ่นนี่ยังโอ้ให้ว่านี่แหละสัมพ่อยายน้องว่าซัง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 นี่ล่ะค่ะซังหลายเหมือนไม้ยะลาบอันเนี้ยมันปราบบ่ได้ปราบยากค่ะปราบยากอีหลียายน้องอุตส่าห์กุนก้นหากมันออกนะคะที่มันมันโผล่ไปทางบ้านยายน้องเนาะยายน้องก้นหากออกมันก็ยังฟงขึ้นมาได้นี่น่ะสาเหตุที่ยายน้องซังมันน่ะคือมันปราบยากมันตายยากหญ้าอันเนี้ยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋ากันถ้าหากว่ายายน้องมีโอกาสนะคะยายน้องก็จะไปส่องทางหน้าเขื่อนพาเพื่อนๆเฮาไปเบิ่งทางหน้าเขื่อนนะคะซึ่งหน้าเขื่อนเพิ่นก็ซึ่งก็น้ำกลางเขื่อนน้ำหยังสิเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกระชังปลานะคะของชาวบ้านเพิ่นเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นกระชังปลาปลาอยู่บ่อนนี้มันเป็นป่าน้ำลึกนะคะกระชังปลาน้ำลึกปลามัน ให้กะกะกะจะว่าชาตินิยมหรือก็บ่จักค่ะซึ่งยายน้องก็เคยไปเที่ยวทางอื่นไปกินปลาปลานิลที่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นหยังเพิ่นเวลาปลาเผาปลาหยังที่เอ๊ะรสชาติมันคือแปลกแตกต่างกันกับทางนี้หลายอีหลีเด้อค่ะเด้อแต่ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวมาเยี่ยมมายามก็อย่าลืมอย่าลืมเมนูของทางนี้ก็คือปลาเผาเด้อค่ะปลาเผาหรือปลาราดพริกเขาเฮ็ดไปโลดแซ่บค่ะเนื้อปลามันเป็นต่างๆกันอีหลีค่ะต่างกับสำหรับเขื่อนจังที่ยายน้องเคยไปเคยไปเที่ยวที่ไปดูที่ได้ไปดูก็เพราะว่ายายน้องก็ทำงานสถานที่ทำงานยายน้องก็อยู่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะถึงหาบัก ทางโรงเรียนทางหยังเพิ่นก็จัดจัดการท่องเที่ยวจัดการท่องเที่ยวหรือการไปศึกษาดูดูงานก็ยาม ไอ้นี่ก็ไปไปร่วมกันไปจั่งซี้เพิ่นก็ไปม่วนไปหยังก็ทางเขื่อนทางหยังไป ไป ไปล่องแพล่องหยังค่ะซึ่งก็ยายน้องเคยได้ไปดูคือกันไปล่องแพค่ะก็แล้วก็การเกษียณอายุของ ของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นจั่งซี้การเพิ่นก็จะไปจัดงานปิดกองช็อกอันแหน่ปิดกองช็อกหม้องหั้นหม้องนี้อ่าเพิ่นก็ชวนกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าไปเที่ยวค่ะซึ่งยายน้องได้ไปสาเหตุที่ได้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ก็เพราะก็เพราะจั่งซี้ล่ะค่ะเพราะว่าที่ทำงานหลังจากที่ยายน้องเกษียณมาแล้วยายน้องก็บ่ค่อยมีโอกาสได้ไปไสบ่ไปก็บ่หวาดบ่ไหวแล้วลูกก็พาไปอยู่ค่ะไปไปเที่ยวไปนำท้องทะเลไปหยังก็เคยไปก็ไปไปไปลงเรือนะไอ้ไอ้ไอ้จักรีนะหรือเบตมื้อนี่ก็ก็เคยไปก็ไปไปลงเรือไปหม้องหั้นหม้องนี้ก็ไปลงแปลว่าไปท่องเที่ยวลักษณะของการท่องเที่ยวคือยายน้องไปเบิดล่ะค่ะแต่ว่าช่วงนี้ยายน้องไปบ่ไหวแล้วเพราะว่ายายน้องบอกลูกแล้วว่า จะพาแม่ไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวอยู่ใกล้ๆบ้านเถาะแม่บ่ไปไกลเพราะว่านั่งรถไกลจั่งซี้ก็คือสุขภาพแม่บ่ไหวนะคะนั่นล่ะค่ะคือคือยายน้องก็สิบอกกับลูกไว้จั่งซั้นค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋าขอกราบขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ไอ้มารับชมรับฟังมาเว้ามาจามาเล่นมาคุยนำยายน้องในมื้อนี้นะคะยายน้องก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะยายน้องขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆก็บ่ว่าจะหน้าบ้านหรือหลังบ้านยายน้องก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะเพื่อนๆจ๋าที่มาซอย เบิ่งซอยดูแลยายน้องในครั้งนี้นะคะยายน้องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋ามาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็สิพาเพื่อนๆเฮาก็สิขอกราบลาเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อค่ะยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะค่ะค่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย